เฮ้ยน่ากินว่ะ เนี่ยมันขึ้นใหม่ๆอ่ะมันน่ากิน โอ้ย เอ็นแก้วเอ็นแก้ว เอ็นแก้วโอ้ย
โอ้ยกี่โมงเนี่ยสายแล้วแน่เลยคนเดินแล้วอ่ะ โอ้ย พี่ครับ ผมมา มารายงานตัวช้าไปหน่อยวันนี้
ดีมากจ้า กำลัง
เพิ่งขึ้นของแล้วครับพี่
เพิ่งขึ้นเลยแมปแมปเลยดูดิ
โอ้ ย
ขึ้นใหม่ๆมันต้องใหม่ๆมันถึงจะสวยมันจะถึงน่ากิน
ขนาดผมมาสายเนี่ยโอ้โหป๊อตป๊อตป๊อต
บอสแต่ดีไอ้ห่าก็ดูฟ้าดูฝนมั่ง กลัวฝนตกอุ้ยอุ้ยเกือบล่วงหม้อ ดูดิ เฮ้ยน่ากินว่ะ เนี่ยมันขึ้นใหม่ๆอ่ะมันน่ากินขีดละสี่สิบบาทเพื่อนๆเออ
มาลูกค้ากำลังเข้าเลย
เนาะ บริการให้เลยด้วยปรุงให้ฟรีหั่นให้ฟรีมีน้ำจิ้มนี่ลำยองกำลังขายอยู่เห็นไหม อ่าขายจริงนะลูกค้าซื้อจริงนะเว้ย แต่ละวันแต่ละดี เฮ้ย วันนี้นะต้องบอกก่อนเลยนะว่าทิกเจอร์ โอ้โห คันแทนาขึ้นแล้ว คันแทนากลับมาแล้ว พุงดำหรือคันแทนาเห็นปะสันสันมันแบบน่ากินปะ
เบิ่มเบิ่ม
เบิ่มเบิ่มดูสันนี้ดิน่ากิน สันนี้น่ากินมาก เปลือยๆเนาะเคี้ยวนิ่มๆหอมๆของคันแทนามันจะได้กลิ่นแบบนั้นเลยเออ นี่ ดูเอ็นแก้วเอ็นแก้ว โอ้ย เอ็นแก้วเอ็นแก้ว เอ็นแก้วโอ้ย
เด้งๆเลย
ใหม่ๆยุ่มเลย ตอนนี้นะเว้ยต้องบอกเลยนะบริการของผมท่าบ่อหน้าโลตัสนะครับแต่ขึ้นของสายหน่อยวันนี้ขึ้นสิบห้าสามศูนย์นะเว้ยเฮ้ยเพราะอะไรฝนฟ้าไม่ดีเลยเร่งแก๊สไม่เร่งแก๊สให้มันเบาลง <laughs> ตีนนะตีนนะ <laughs> อ่าง่ายๆเลยครับเลือกบนถาดใส่ถาดด้านหน้านี้เลยนะขีดละสี่สิบบาทส่งไปให้นั้นเรียบร้อยเดี๋ยวเขาก็จะหั่นให้ปรุงให้นะครับ ลาบใหม่ๆเลยลำยองดูเนื้อลาบหน่อยโอ้โหในกระปุกเป็นไงมั่งในกระปุกเหลือแค่ไหนแล้ว อ๋อนี่เหลือแค่นี้เหรอเฮ้ยจะหมดแล้วนี่หว่าไปเดี๋ยวขายของก่อนไหมเฮ้ย ไป